สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย จะเป็นการพับแบบหมอนขิดทรงสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ แล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหน สีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่ต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะในคลิปนี้เราก็จะนำเส้นริบบิ้นมาพับแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและขวาในรูปแบบนี้ ซึ่งในคลิปนะคะปาก็พับเตรียมไว้แล้ว สอง เส้นจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดู หนึ่ง เส้นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆก็นำเส้นริบบิ้นพับครึ่งเลยค่ะ ประกบด้านปลายเข้าหากัน จากนั้นก็กดบีบรอยพับตรงกึ่งกลาง ให้มองให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะเพื่อนๆก็กางเส้นริบบิ้นออกค่ะ เราจะยึดรอยพับตรงกึ่งกลางเป็นหลัก จากนั้นริบบิ้นจะมีทั้งหมดสองส่วนก็คือส่วนด้านบน และส่วนด้านล่าง จับริบบิ้นส่วนด้านบนบิดอ้อมมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา ตรงส่วนของมุมโค้งวางลงไปให้ขนานกับรอยพับแล้วกดบีบให้แน่น แบบนี้ค่ะ ต่อไปริบบิ้นส่วนด้านบนพับลงมาด้านล่างให้ขอบริบบิ้นขนานกับรอยพับ ริบบิ้นด้านขวาพับกลับไปทางด้านหลัง ริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านหน้า แนวเส้นริบบิ้นที่ชี้ลงด้านล่างเส้นนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งขึ้นมาด้านบน แล้วตรงส่วนของมุมตรงกลางที่เราพับ ให้เพื่อนๆโค้งคว่ำลงแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหลังค่ะ เสร็จแล้ว พลิกกลับด้าน ปลายเส้นโผล่ในรูปแบบนี้ดึงให้กระชับ เพื่อนๆก็ทำในรูปแบบนี้ไปจนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ หลังจากที่ทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการขึ้นมุมค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาสองเส้นก่อนนะคะ เส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นทางด้านซ้าย เส้นที่สองจะเป็นเส้นทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวา ทับเส้นที่หนึ่งจับแนวเส้นให้ชิดกันแบบนี้ ต่อไปสุดท้ายเส้นที่สามวางทับ เส้นที่สอง แล้วเพื่อนๆสังเกตนะคะริบบิ้นคู่ตรงกลางตอนนี้ฝั่งขวาจะอยู่ด้านบนนะคะ แนวเส้นสีฟ้าอยู่ด้านบนเราก็สลับให้ไปอยู่ด้านล่าง จับแนวเส้นให้ชิดกันก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะปอขอแนะนำนิดนึงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่แนะนำให้นำเทปใสมาติดตรงส่วนของมุมกึ่งกลาง เพื่อจะทำในส่วนของการจัดมุมหรือว่าการขึ้นมุมในแต่ละครั้งง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าตรงส่วนนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก และขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการนับเส้นริบบิ้นกันเลย เพื่อนๆมองทางด้านขวาก่อนนะคะ เส้นที่หนึ่งจะอยู่ด้านนอกสุด เส้นที่สองตรงกลาง เส้นที่สามอยู่ด้านในสุด ฝั่งซ้ายนับเช่นเดียวกัน เริ่มต้นการทำขึ้นมุมทุกครั้ง เราจะเริ่มต้นเป็นฝั่งขวานะคะ เริ่มต้นการทำฝั่งขวาเส้นที่หนึ่ง โค้งให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่สองค่ะ แล้วสลับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่สามแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับแล้วก็จับให้แน่น แบบนี้ค่ะ จบฝั่งขวาต่อไปฝั่งซ้ายเส้นที่หนึ่ง โค้งให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่สอง สลับให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่สาม ดึงให้กระชับ จากนั้นเพื่อนๆสังเกตค่ะ แนวเส้นริบบิ้นฝั่งขวาตอนนี้จะอยู่ด้านบน เราก็สลับให้ไปอยู่ด้านล่าง ดึงให้กระชับ เมื่อเราสลับตรงส่วนของแนวเส้นคู่ตรงกลางแล้ว เราจะเรียกว่าจบในหนึ่งรอบค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นรอบที่สองเราก็เริ่มเป็นเส้นทางด้านขวาเหมือนเดิม ก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ ไปจนกว่าจะได้ครบ ถึงรอบที่ห้า จบฝั่งขวาเราก็เริ่มฝั่งซ้าย ก็เป็นการสานสลับขึ้นและลงแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เป็นการทำวนซ้ำเหมือนเดิม และตอนนี้ริบบิ้น เอ่อ ริบบิ้นคู่ตรงกลางนะคะ ฝั่งขวาอยู่ด้านบนเราก็สลับให้ไปอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วดึงให้กระชับ เราจะเรียกว่าจบในรอบที่สองค่ะ ต่อไปรอบที่สามก็เริ่มเป็นเส้นที่หนึ่งทางด้านขวา เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบเดิมเลย จบฝั่งขวาก็เริ่มฝั่งซ้าย และริบบิ้นคู่ตรงกลาง ฝั่งขวาอยู่ด้านบนก็สลับให้ไปอยู่ด้านล่าง ดึงให้กระชับ จบในรอบที่สาม เมื่อจบในรอบที่สามแล้ว ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ เราก็หยอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลาง จากนั้นก็เริ่มต้นการทำรอบที่สี่ก็เริ่มเป็นเส้นทางด้านขวามือ เช่นเดิมค่ะ ทำสลับกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และริบบิ้นคู่ตรงกลางฝั่งขวาอยู่ด้านบนก็สลับให้ไปอยู่ด้านล่าง จบในรอบที่สี่ ต่อไปนะคะ รอบสุดท้าย รอบที่ห้าก็เริ่มเป็นเส้นทางด้านขวามือเหมือนกันค่ะ ทำแบบเดิมวนไปเลย และเมื่อเราทำจบในรอบที่ห้าแล้วต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ จากนั้นเพื่อนๆโน้มแนวเส้นนะคะ เข้าหาตัวในรูปแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บค่ะ เริ่มต้นการสอดนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านขวาสอดเก็บเรียงไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกเส้น เส้นที่หนึ่งฝั่งขวามือสุดจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัวแล้วสังเกตแนวเส้นเดิมของเขาค่ะ เราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่องนะคะ ต่อไปเส้นที่สองสังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ แนวเส้นเดิมของช่องที่สองก็คือ ด้านใต้ของเส้นนี้ค่ะ เขาจะหลบมุมอยู่ด้านล่าง เราก็ถอยปลายกลับไปแล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้แนวเส้นเดิมเท่านั้น ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามสังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ สอดลอดผ่านเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เส้นที่สี่สังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ เขาจะหลบมุมอยู่ด้านใต้ก็คือช่องสีฟ้าช่องนี้นะคะ ถอยปลายกลับไปแล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับทุกครั้งและทุกเส้นที่เราสอด เส้นที่ห้าแนวเส้นเดิมค่ะ สอดลอดผ่านเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ สุดท้ายในรอบนี้เส้นที่หกแนวเส้นเดิมจะหลบมุมอยู่ด้านใต้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเช่นเดียวกัน เมื่อครั้งนี้นะคะ เราทำครบทั้งหกเส้นแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านให้แนวเส้นชี้ขึ้นด้านบน จากนั้นดึงให้กระชับอีกครั้ง เพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ เพราะว่าถ้าดึงกระชากแรงจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้น หรือว่าตรงส่วนของมุมเหรียญของเราเบี้ยวได้ค่ะ ดูไม่สวยงามนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็สอดเก็บ เริ่มจากเส้นทางด้านขวาเรียงไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิม จนกว่าแนวเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิม วนไปเลยนะคะ ตามแนวเส้นเดิมของเขาเท่านั้น แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีการจับแบบไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดแล้วก็สะดวกเราค่ะ การทำคลิปในรูปแบบนี้ก็เป็นการสาธิตแบบเบื้องต้นเท่านั้น เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนวิธีหรือว่าขั้นตอนการทำได้ตามความถนัดของเราค่ะ ค่อยๆสอดเก็บวนไปนะคะ จนกว่าในแต่ละรอบจะได้ครบหกเส้น หลังจากที่ครบหกเส้นแล้วเราก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ เมื่อครบหกเส้นแล้วเราก็พลิกกลับด้านและสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมเหมือนกันเลยค่ะ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุด ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดความยาวได้ตามความเหมาะสมค่ะ ค่ะและเมื่อปลายเส้นเหลือสั้นที่สุดแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตัดปลายเส้นออกนะคะ โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายนะคะ ปาจะหันปลายเส้นไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็ตัดออกให้ชิดได้เลย แบบนี้ค่ะ ค่อยๆตัดเก็บมุมบนไปนะคะ จนกว่าจะได้ครบทุกๆเส้นค่ะ ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของการตัดปลายเส้นออก เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทาน หมอนขิดหรือว่าหมอนสี่เหลี่ยมเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ